เครื่องนึงแต่อันนั้นอัพอัพอันนั้นอัพคลิป
ต้องลงทุกคนได้ค่อยเดี๋ยวคอนเทนต์ มาซื้อยางรถครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ฉันบ่อยากลง
พออยากลงกับนอนที่หันตัวที
เอาใส่ลาน
แมวล่ามาแล้วพอแล้วพอแล้วมาดิพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพี่น้อง
ใส่ลาน ใส่ลาน เอาบ่ บ่ผีทางบ่
ฮะ เฮ้ยล่ะ มาเลือกซะกันมามาลงมา
คือไอ้ใส่
พี่น้องครับมาแล้วมาแล้ว
แมวล่ะคือหยัง
น้ำทิมโดยพระเอกเดียวอิสระครับ
มาเบิดขยองของเค้ง เออ มาซื้อเนี่ยไปซอยจู
หาจนพอเนาะ
มา ม่วนแล้ว เอาเบิดขาเลยเอา
เดี๋ยวเอายังกว่าเอายังกว่า
เอาเบิดขานี่
เอาเบิดขาเลยสิ
แต่ว่ามึงต้องกินซอยกูเด้
ฮะ
ต้องกินซอย
กินมาเบิดทั้งก็เก็บไปย่างตัว
ร้านเขาโดนปะนั่นยานเขาโดน
ไปหยัง
เนื้อสด
เอาโลนึง
บ่เป็นหยังไม่ผิด
มันไม่ผิดมันไม่ผิดเพราะเราไม่ได้ฆ่า
เราไม่ได้ฆ่า
แต่ว่าอย่าทายตอนที่เพิ่นเอามืออันมีดเฉือนกัน แม่น
นี่ครับพี่น้องณตอนนี้เวลา2-3 ทุ่มครับร้านท้ายสิไปสารคามครับออกจากโคราชครับพี่น้องที่อยู่ครับ
ได้ว่า
รัฐมนตรี
ย่างกอดกัน
ยังไม่บวช
ว่าหยัง
ไปซอยจูครับ
เอาโลหนึ่งคนนะคนบักหลายก็เจ้าว่า
โลนึงกันโลสองโล
3 โลเอา2
เอา2 โลดีกว่า2 โลครับ
พอมันเหลือเขาก็เฮ็ดเป็นตัก
บอมันเหลือก็ยัดใส่ตู้ก็ได้
นี่ขี่ไปตากแห้งเซ่
บอเดี๋ยวเพื่อบักคุกมานี่
ว่าอันเนื้อเสือน้ำนี้นะครับ
เอา
ฮะ
อยู่นี่ขายเสือพร้อมเด้ครับ
เอาเขาเจ้าขายเสือพร้อม
เสือห้องให้
เว้ยนั่นแท้
โอ้สิ้นหลอดก็
ธนพลโซแซดตัวนี้ รู้จักบ่
อันนี้ก่อน
ธนพลโซแซด
หรือว่าน้องฟิล์มน้องฟิล์มจะเลี้ยงเหรอ
เอา
น้องฟิล์มนราธิป
นี่ จักมองซื้อแล้วได้ไหม
บักกดไก่ยังแม่นถิ่มมุกให้กูเลื่อนร้อยเนาะกูสาปูเหรอแม่
ปูตั้งไหน
ธนพลโซแซด
คืออะไรเนี่ย
คือหยัง
เออสุกกับว่าถามกูแน่เนาะ
โอ้ยถามแล้วถามแล้วถามแล้วนี่เอา
เออธนพลโซแซดคืออย่างมึงก็ถามกูแน่
คือหยัง
เออ
คือหยังเอา
ธนพลธนพลซื้อเหรียญแล้วซื้ออะไรอย่าง
จักแหล้วก็บ่ฮู้ดีแต่ว่าถาม
เกิดมาเสือ เออเสือ
เสือร้องไห้โอ๊ย
โอ้ย พี่รู้เรื่องป่ะนี่
แซดกับเขาอย่างเขาต้องเสาอันบอแซด
ปล่อยมุกมาแต่ละมุกพี่น้อง
อะไรว่าธนพลโซแซดเสือร้องไห้
โอ้ตัวมุกไก่
โอ้ยมาตบมาตบมุกกูบ่สื่อดอกเนื้อกูกลับกันดอก
จัก
เรื่องไอ้กับบ่มีของความมีเนาะ แล้วตะพักพักก็ซื้อไปมันแล้วเรียบร้อยเลย
เออเออซื้อไปน้ำซื้อไปน้ำ
แม่น
นี่ ของขวางก็มีอยู่เตะ
เอาความเอาไปอีก
บ่มีครับบอไปน้ำเอาไปน้ำ
พริกน้
เอาไปนึงพ่อพี่
เอาไปเพื่อไปเออ มันว่าแพงซ้ำซื้อเนี่ยดอก มีเนาะเขาเจ้าเปิดเพลงอย่างเนาะ บ่แม่นมันเป็นเพลงอันนี้
to you
ฮะ
มันเป็น
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอา
เอา
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้บ่ติดบ่นี่ติดบ่
สาธิตกับบ่แน่บ่
ติดมาติด
บ่รู้
รู้
บ่ มัดใจเลย
จักละ
แม่นบ่
เอาเขาบอกดูเอาบอกดูเอา
อันนี้เจ้าปิดจังโมงนี่อ้าย
เออ
เป็น5 ทุ่มครับ
ปิด
ฮะโอ้
ปิดหาทุ่ม
หาทุ่มโอ้
โอเค
โอ้
ยหูบังแล้ว
รู้
โอเค
หูบังแล้วเออ
เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่อง
หัวมองแล้วซั่นน่ะ
ไปเช้านั่นนี่
แต่บางมือหาทุ่มโมงตอน
อืม
สอบนี่แล้วเลยครับสุสิเดินทางมา
แม่น
อ่ะบ่เป็นหยังก็เรื่อง
ถ้าทุ่มช่วงแล้วก็ไปดิ
โทษสั่งไว้หรือหอยไว้
แมน
อันว่าโทษสั่งไว้โอนเงินไปหอยเวลาลั่นกลับ
หน้าบ้านได้บ่ครับ
ได้ครับ
มาเหลือแตะถุงตี
เออ
อันนั้นครับแต่ว่าตีปล่อยไว้สูงอยู่
นั่นแหละ
ข่อยไปสูงกันหมายอง
โอ้ยมาจากไหนล่ะคนนี่ล่ะจะเงียบ
เอาแล้วคือน่าปิดเพลง
หอยใจถุงไว้ก็คือบ่ปิดประตู
<laughs>
นี่กระซิบเต็มๆ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บ่อาจจะบ่ผิดก็ได้ครับ
เอออาจจะนี่ละ
อุ้ยเนื้อสวยมาก
อุ้ย
เนื้อสดๆ
เลยอ่ะ
เห็นไม่ได้นะครับ
ครับพี่น้องครับ
เราถ่ายไม่ได้เพราะ
พี่น้อง
ปลาดอกมานี่พอได้ก็เอามาได้มั้งครับเนี่ย
ว่ามัน
โอ
อะไรครับ
เอามาได้มั้งออกมา
ฟ้า
้แฮงเปิดแห้งกันเรื่อยๆเนาะ
มุกข่อยสิบ่ยืนท้อง
เอายิงออกคนหลายคนเต็มที่กับคนละครึ่งโลตัว
ก็แฮงเปิดแห้งกันเรื่อยๆแหม เนาะ อย่างเนาะอย่างเนาะเกี่ยว
ไปก่อน ไปเบิ่งไหมผมไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ขีดนึง
แล้วไปกิน
ปีแห้งว่ะ
แถมไม่ขีดนึงเอา
เอา
ขอบคุณพ่อค่ะนะครับผมที่
เอาอันนี้ไปน้ำเอานี่
เอาไปสักสองเลยครับ
สองชุดใช่ไหม
เออ
แมนแมน
เอาอันนี้เด้อันนี้เขามีบ่
อืม
บีมีอยู่
มันแถมไหมเขาบ่
เอาไปรถ
แถมอยู่ครับมันบ่พอดอกมันหน่อย
พระเอกฟิล์มกินผม
ครับมีแคบมันหน่อย
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่เหรอ
ผมกินคมเลย
มีอยู่
โอเค
อันนี้แซ่บเลยผมดีเนี่ย
แต่ว่าเสื้ออยู่
อันนี้ขวดเท่าไรจ้ะ
น้องฟิล์มนี่ไหม
เอาไปน้ำกันเลย
น้องฟิล์มมันมาขมหลายหลายขนมเล่มันเอาอันบีไปจำกับเล่ไหม
แต่ว่าถ้าสิมีผู้ใดผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเบิ้งคลิปนี้อยากสิเลี้ยงกันได้เด้
เออผู้ใดบางคลิปนี้อยาก
เออ
ลูกข่อยหลายจะต้องเลี้ยงซอยกันนี่มุเจ้าว่าแม่นถ้าให้ข่อยเลี้ยงอย่างเดียวมุเจ้าก็ต้องเลี้ยงซอยข่อยน้ำ
แก้ก็ได้ แม่นครับ เออ
เนาะพี่น้อง
ยังผู้ใดเทน้ำยังก่อนจะรถ
เอาผู้ใดหาก
ไปอ้วก
โอ้ยบ่มี
ต้นหอม2 กรัมนะครับ
จ้าจ้า
เป็นตัง
ในที่สุดเราก็เจอแล้วนึกว่าต้องสิเรียนไปหอดลำซี
แม่นครับ แม่นนึกว่าจะได้ไปหอดลำซี่
เราก็ต้องมาลำชี้มาจากลำชี้เหรอครับเนี่ย
อันนี้เห็นแบบๆเพราะว่าตอนนั้นไม่ยังว่าท่านสุราคือเลยไปเห็นสวนอย่างเลยว่าเออมันมาทางของสารคามนี่แหละ
แม่น
กับต่อกุ้งเราบอกกันก็เลยอ่ะ
เป็นเท่าไหร่จ้าไอ้
อันนี้2 โล
นี่นะครับผู้หั่นนะครับผม
บ้านมาจากไหนครับเนี่ย
นี่ละ
ผู้ซอยซีน
สาวหน่อยเป็นบัตร
อ๋อ
นะครับผม
ผู้สิซอยสิ้น
สาวน้อย อ๋อทีมงานสาวน้อยมาจากรู้บอกบอสโจมาเมาเนื้อแล้ว
ไอ้หยัง
โอ้
ไอ้หยังคือบ่เห็นอยู่หน้าจอ
แล้วอยู่กรุงเทพ
เราเทียม
เมื่อแถวติดแสงวะ
หลังแม่อุ๋งอิงสัก2 โลไหมล่ะ
ฝากร้านเด้อฝากร้านเด้อครับคุณว่า ฝากร้านเด้อคุณช่องไว้
ฝากฝากได้อยุแต่ว่าข่อยขายให้บ่ได้เด้เพราะว่า
ได้ ครับ
ก็ยังว่าจะฝากซื้อ
ฝากได้นะ ตายเอามาเลย
ร้านมนตรีเนื้อสดนี่ครับร้านมนตรีเนื้อสดนะครับผม
ว่าจะฝากซื้อ
โกสุมเลยไฟแดงมา
เลยไฟแดงโกสุมมากครับ
ย้ำเด็กๆมาบ่มีหม่องสื่อมันสื่อลำเรา
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0888338289 ครับผม
เออทายไปแน่ทายไปแน่ ทายเบอร์เราไปแน่ทายเบอร์ไปแน่
ขอย้ำอีกที่นะครับผม 0888338289
ไปไปครับไม่อย่างโทรมาสั่งได้ครับ
ไฟแดงเลยครับ
ครับพี่น้อง
ปกติโฆษณานี่ต้องเสียเงินนี่อันนี้โฆษณาฟรี
แม่นครับ
โทรนาพี่ครับโทรนาพี่
อีหลีตัว อีหลีตัวเวลาช่องเราคนติดตามเกือบ 200,000เลยนะ
เออ แมนแมน
700
พาร์ทเบิ่งพี่น้องมื้อนี้เปาเลี้ยงเพราะว่าวันนี้เงิน YouTube ออกก็จะเลี้ยงน้องๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เปานะครับ
ปกติกูก็เลี้ยงซุมือค่ะ บ่มีมือใดที่กูบ่เลี้ยงสูกูเลี้ยงซูมือ
270ขอบคุณครับ
กูสิลาออกจากสูอยู่
ไอ้เจ้าบ่าวอะไรทั้งเบิดทั้งมวล
มันเอาอะไรสิ
เมื่อไหร่ครับให้ได้
700
700 กว่า
ยอดวิวหลายๆนะครับ
ครับครับครับผมโอเค มีน้ำเปล่าขายบ่นอนนี่
ได้แล้วครับอันนี้ บ่ได้ อันนี้บ่ได้เลี้ยงมาเอาคอนเทนต์ได้เลี้ยงอีหลี
น้ำ
อันเรียกน้ำเปล่าน้องได้ไหมซาบาท
น้ำยังก่อน
เอาไปซื้อไหมพี่สู
ฮะ
มีน้ำอัดลมบ่จ้า
อะไรก่อน
น้ำ
เดี๋ยวจังว่ากัน
เอาแต่น้ำเปล่าก็ได้
เปาน้ำเปาเอาน้ำเปล่า
เบาดิ
น้ำเปล่า
หาน้ำ
ก็ดูแลอะไรจนเปิดน้ำลายจะกองกันพี่น้อง
แม่น้ำเปล่ากูรู้ว่าฟิล์มมันสิเล่นมุกนี้
ขอบคุณพี่เปานะครับ
บรรยากาศนะครับผมหน้าหมอแม่ลากับนี่ผู้ใดมาใครจะตั้ง
เนื้อสดๆนะครับพี่น้อง
โอ้ยเห็นขวดอันซีน
ร้านกับนี่บางงาน
โยนสาวหน่อยมีแต่ผู้เพจดังๆเนาะ
ครับผม
เรียนครับผม
โอ้ยยอดได้หลาย
ติดตามช่องข่อยให้น้ำได้เด้อ
เมื่อคนกินขึ้นมาเต็มไหมค่ะ
เจ้าต้องไปกดเอกข่อยพร้อมเดี๋ยวขอโฆษณา
เออมาซื้อ
กดเขาซื้อเนี่ยเพิ่นไปบอกเพิ่นกด Subscribe เขาพร้อม
เดี๋ยวขออย่าได้กด
ติดตาม ต้องเบิ่งทุกคลิป
ต่อมือทุกทีได้กดติดตามในช่องอังเปาอังเปาลำเพลิน Official
สอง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 
ช่องจริงช่องเดียวนะครับผมผู้ติดตาม 170,000อะไรครับ
พระเอกน้อยตัวนี้แม่
สองคนเด็ก
แม่
แมน
วัน
เอกน้อย
นี่แม่พระเอกน้อยแม่ที่ได้
นี่พระเอกฟิล์มนี่
พวงมาลัยหลายๆแม่น้องฟิล์มแม่
ฟิล์มนราธิป
เนี่ยคน
น้องฟิล์ม
นี่
นี้
ถึงมาใหม่แม่
แมนน้องฟิล์มนราธิปแกล้งปลาลูกข้อ
น้องฟิล์มมาที่มาใหม่แม่
แกล้งปลาลูกข้อ
เนี่ยดูอยู่เนาะ
กับภาษาอิหยัง
ขอบคุณ
คน
ก็อัน
ครับ
เพชรบูรณ์นั่นแหละ
มูเอิญกับปะกึม
เออ
นี่ละ
เอาไปเบิ่งเด้อคลิปเจ้า
เออ
โอ้ผมเพิ่งเปิดจอม
ครับ
ไป
ผมเพิ่งปิดเมื่อกี้นี่ลูกค้า
ครับผม
อังเปาลำเพลิน
ไป
Official ซื้อลงไป
ครับผมอย่าลืมติดตามเด้อครับผมอ้าวโอเคครับกลับไป
ครับผม
ครับผมครับ
เพียงสนิทครับพี่น้องคลิปนี้ครับ
ครับผมฝากมาสื่อเพิ่นเด้อนี่เด้อเพิ่นปิดเด้ออยู่ประมาณ
กดติดตาม
4-5 ทุ่มพี่น้อง
เดี๋ยวผมไปน้ำหนุ่มถุงเองบ่
ครับผม
นี้งานไปงานนอกครับไปงานวิไอ้ยังบอกมินิคอนเสิร์ต
มินิ
ตอนนี้ยังก็เปิดออกเปิดเขาอยู่
เป็นจังไหน นะครับพี่น้องครับที่มีวัสนีครับผมคิดว่าพอกันไหมครับบ๊ายบายพี่
เป็นจังไหนก็เปิดออกเปิดเขา